สวยงามเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในความฝัน ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นั้น ก็คือยอดของมหาวิหารสีทองเหลืองอร่าม ที่มีชื่อว่าพระมหาวิหารสมเด็จองค์ปฐมมหาวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่มีสถาปัตยกรรมวิจิตรงดงาม และวันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่วัดจันทร์ตะวันตก จังหวัดพิษณุโลก บรรยากาศอันแสนเงียบสงบริมแม่น้ำทำให้ที่นี่เหมาะกับการทำบุญไหว้พระเป็นอย่างมาก วัดจันทร์ตะวันตกตั้งอยู่ตรงข้ามสะพานพระสุพรรณกัลยาอำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก เป็นวัดเก่าที่มีสถาปัตยกรรมอันงดงาม โดดเด่นด้วยมหาวิหารสมเด็จองค์พระปฐมสีทองอาราม และหลวงพ่อทองไหลมา พระพุทธรูปปางอุ้มบาทประทับยืนขนาดใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้า วันนี้ที่เรามาเป็นวันที่ทางวัดได้จัดงานทอดกฐินประจำปีของวัดพอดีทำให้คนเยอะมาก แม้ทางวิหารยังสร้างไม่เสร็จ แต่ก็เรียกได้ว่าสวยงามวิจิตรมากจริง ๆ และเรามาสถานที่สวยๆแบบนี้ก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องถ่ายรูปกันนะคะ นี่ใครมาช่วงนี้ก็มีให้ทำบุญยกช่อฟ้ากันด้วย ซึ่งอานิสงส์บุญของการยกช่อฟ้า จะทำให้ชะตาชีวิตสูงขึ้น และสำหรับสายมู ด้านหน้ายังมีไอ้ไข่กับพระพิฆเนศให้กราบไหว้บูชาอีกด้วย ใครอยู่ใกล้ๆแวะมาทำบุญกันได้นะคะทุกคน และเมื่อเราได้ทำบุญไหว้พระกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อดีกว่า เมื่อออกจากประตูหน้าวัดเลี้ยวซ้ายขับตามทางมาเรื่อยๆ ซึ่งจะเป็นถนนเลาะริมแม่น้ำขับไปประมาณ 2 กิโลเมตรนะทุกคน นี่ไงเรามาถึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวตะนึกเยนั้นที่เปิดมามากกว่า 50 ปี ที่นี่บรรยากาศก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณนะคะทุกคนสำหรับจุดเด่นของร้านนี้ก็คือ การที่เขาใช้เตาฟืนทำแบบนี้เลยนะคะ คือแบบเรานั่งรอคือกลิ่นหอมสุดๆ เขาก็จะให้เราจดเมนูนะคะ ของที่นี่ก็มีมากมาย โดยหลักๆแล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไทยโบราณหมูแดงลูกชิ้น เนื้อตุ๋นไก่ตุ๋นเย็นตาโฟนะคะ และแล้วของเราก็มาแล้วเย้คุณป้าเอามาเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคนเราสั่งไป2เมนูนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไทยแห้งกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมู ดูสิน่ากินมากเลย แล้วที่นี่เขาก็ยังมีลูกชิ้นกับขนมขาหมูให้กินด้วยนะ โดยเฉพาะขนมขาหมูเนี่ยคือหากินยากแล้วนะสมัยนี้ ใครที่ชอบกินมาลองกันได้เลยนะคะ ทุกคนกรอบนอกนุ่มในสุดๆ และที่สำคัญนะคะก๋วยเตี๋ยวที่นี่คือราคาแค่ 20 บาท แล้วคือได้เยอะมาก ใครไปเที่ยววัดจันทร์ตะวันตกก็อย่าลืมมาลองทานกันนะคะทุกคน อยู่ใกล้ๆกับวัดเลย และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบชุดสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ตามไปดูกันได้เลยนะคะ ที่เพจ Facebook Maxis Shop แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย